หลักชีวิตมีอย่างหนึ่งก็คือว่า หนึ่งต้องสะอาด เป็นระเบียบ เรียบร้อย สุภาพ แล้วก็ใจตั้งมั่น เพราะคนที่จะฝึกตนต้องฝึกดังกล่าวแล้ว เป็นที่มาของชามความรู้ในวันนี้ว่า จงฝึกใจมีนิสัยรักสะอาด ทั้งปัดกวาดเช็ดถูดูให้ใส ให้สะอาดทั้งภายนอกและภายใน หัดทำไว้เป็นนิสัยสุขใจเอ่ย จะทำอะไรก็ตามแต่เราเอ๊ะสะอาดไหมเนี่ย มันเรียบร้อยไหม เช็ดถูทั้งภายนอกและภายในหรือเปล่า เมื่อทุกอย่างมันสะอาด มันจะแลดูใส เมื่อทุกอย่างใสทำให้ใจใสไปด้วย ฝึกนิสัยไว้นะ นิสัยสะอาด ท่านจะได้มีความผาสุกและสบายใจ ขออนุโมทนา
ฝากกดติดตามและ Subscribe ช่องชามความรู้กันด้วยนะครับ